มันบ่ได้แม่น <laughs> ธรรมดาพี่น้องเอ้ยคนนี้มันใหญ่เนี่ยเนาะ
โดยสบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวสุขุทุกคน กินข้าวเช้า
โดยสบายดีพี่น้องสมองสุบอนมาเด้อกินข้าวเช้าเด้อ
กินข้าวกันยัง
ปิ้งกบ
อืม
ปิ้งกบพี่น้องปิ้งกบ
สบายดี
เบิ่งเด้อมาเบิ่งนักกินเด้อพี่น้องนี่ยังไง อันนี้ตำถั่ว ใส่ยังคือเม็ดเหลืองๆเนาะมักสั่งบ่
สั่ง
เออ เอาเลย ปิ้งกบบ่เนี่ย
แม่น
มั่นใจว่าปิ้งเอา
สงสัยเผา <laughs> เผากบ
เผากบพี่น้องเอ้ย ผักกับก็บ่มีผักกับกินถั่วมั้ง
ชาวนางเพิ่นบอกเก็บ
กินข้าวแล้วนี่ไก่จะไปลุย จะไป ค้นเครื่องปลูกอีแม่ออกพี่น้องแต่เราค้นออกไปแหละ ใกล้ครึ่งแล้วแหละเดี๋ยวต้นใหญ่มัน ยังแต่ละคน
เอาบ่ได้พี่น้อง
ไปค้นเครื่องปลูกออกมาสีมองสีปลูกเกินขั้วแหละพี่น้อง ไปใช้เบิดอ่ะเขาจะเอาไปถามแล้ว คือกินข้าวสามคน
บ่าวแม็กก็ไปโรงเรียน
อืม
บ่าวซิงเพิ่นก็ไปเวียกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปพอเนี่ย
ไปหาตัดพื้น
พอเนี่ย
บ่เพิ่นไปอยู่น้ำลุงบ่ได้ลงมาสองมื้อแหละ
พอ
ยามมื้อเช้าบ่ได้ลงมาเด้
พอไปหาอ้ายเพิ่น โอ้คอยลงมาพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งตอนนั้นเนาะพี่น้อง ไปก่อนถ่ายเบิ่งตอน ค้นเครื่องปลูกพุ่นละ
เพิ่นสิขุดหม้องอัน สิเก็บต้นมะฮุงไว้หม้องนี้พี่น้อง
ง่ายของปลูกพี่น้องเครื่องปลูก จริงๆมันง่ายหลาย อย่างเลยล่ะพี่น้อง เพราะว่าหม่องฉีดเทือนควรมีของเครื่องปลูกเนาะ โอ้โหง่ายมากจะไปตายหรือเป็น <laughs> ง่ายมากก่อน
ใส่ดอกเลยได้
ใส่ดอกแล้วบ่
แต่ ใส่ดอกแล้วแต่มันจำเป็นพี่น้องบ่มีหม้อง ลองดู สิเป็นหมากหรือสิตายก็บ่ฮู้ <laughs> เดี๋ยวสิมาฝนต้นมาหุงบาด
อ๋อใหญ่แค่นี้
ใหญ่ได้ก้นลงเลิกเติบเด้อ หามัน
มันสิบุตัดหางบ่แม่
ตัดก็ตัดนั่นแหละเฮ็ดได้
โอ้เอาไปไกลเนี่ยจะเห็น
ต้นตัวผู้ต้นนั้นน่ะไข่แน่จ้ะนั่นน่ะ เออต้นนั่นแหละต้นตัวผู้น่ะดึงออกโลดหั่น
ตัวนี้
เออ ตัวแม่สองต้นนั่น อย่าให้มันอันน่ะแท้ๆ มันบ่ได้แม่น <laughs> ธรรมดาพี่น้องเอ้ยคนนี้มันใหญ่เนี่ยเนาะ เออต้นนี้นะ
อืมใส่ดอกเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่ดอกเป็นหมากแล้ว
หมดแดงหมดแดง
มังหงแม่ได้ต้นสองต้นนั่น ต้นน้อยจักสิเป็นแม่หรือเป็นผู้ตัวใหญ่น่ะเป็นแล้ว โอ้ยดอกกำลังใส่
เอาเลย
ยกไปทางดินแล้วเด้อ จะสิบ่ตาย
หมดหมด
หมดอยู่ในสวะคือหลายแท้
หมดกัดพี่น้องเอ้ย
เออหมดแดงควายหมดแดงดิน เออเออเอาเหงามันสั่นๆแหละดึงเอาโลด <laughs> นักบ่ได้คอยพี่น้องเอ้ย อืม
เอาเสียมาดู สวัสดีเลย
ไป
พูดเลย
อ่ะถือให้ไป
มันแต่พี่น้องเอ้ยสิเป็นอยู่ป่ะพี่น้องวะ อ๋อมันกำลังจะจีดอกเนี่ย ออกดอกเลย
ต้องเป็นแน่นอน
เอาเป๊ะออกไหม ไม่ต้องมาซอยใครหรอกไหม
เฮ็ดหยังก็อยากซอยแท้ เอาตีนเหยียบบัด เหยียบให้มันดินแจบให้ดินแหนน โอ้ยต้นหงน้อยได้คมมันถือด้วย นี่
คิดว่าจะเป็นยังไง
คิดว่าหากต้องเหี่ยวก่อน
เนาะ
เหี่ยวก่อนจึงได้กะ กะยามันแค่นี้มันติด เดี๋ยวมันก็เป็นดอกใหม่ โอ้ดอกเพิ่นกำลังใส่พี่น้องเอ้ย ต้นใหญ่สูงส่ำนี้แล้วจักสิเป็นหรือบ่เสี่ยง <laughs>
ต้นน้อยเด้เครื่องอย่างอื่นนะ
ฮะ
เจ้าใหญ่ไปใส่นี่
พู้นย้ายไปทางพุ่นเลย
บริเวณที่เราเห็น นี่แหละเห็นนี่แหละ นี่ก็ ยัง เจ้าเห็นบ่จัก
จากบ่ได้
อันนี้ต้นมะม่วงพี่น้อง
ต้นมะฮุงปลูกเสียไปทางไหน ต้น
ไปเบิ่งเครื่องปลูกที่ย้ายมาอีกพี่น้อง ย้ายมาหลายเติบไปเลย
ได้ต้นค่ะบ่ทันได้ปลูกลืม บ่เนาะมันเป็นต้น นี่ดิ
มีหยังนี่ที่ย้ายมา
มีแต่ต้นมะฮุง
นี่ต้นมะม่วง
กับผักหอมเปรย์เท่านั้น
เออ
หอมเปรย์ก็มาปลูกค่ะนี่ มีแต่ต้นมะฮุง
ทางนี้ก็เป็นต้นข่าพี่น้อง
ซอยนี่ปลูกต้นมะฮุงซับใส่เลย ต้นมะฮุงอย่างเดียวเลยใหญ่มา
เออ
มีต้นกระถินเป็นหมาก กระถิน
กี้คือมีต้นทินนี่เออ
กระบักนี่มันพุ่งละ ทางดินลงมา นี่ต้นกระถินต่อเป็นหมาก
ต้นยังเครือยังนี่
เครือมัน
เออ
อันนั้นปลูกมันนั่นน่ะ
อะไรมาเบ็ดจุ่มอยู่พี่บ่ หัวอยู่ไส
หัวมันอยู่พุ่น
หัวอยู่พู
อืม
หัวเดียวนะ
เหงาหนึ่งอืม
เหงาเดียวนะ
อืมมันล่ามมัน
หามาเป็นเครืออยู่พี่
มันมีต้นสูงต้นเสาอันนี้ในนี้มันก็สูงนี่มันก็มาจุ่มอยู่นี่แหละมันล่าม
เออ
ต้องต้นอยู่นี่ นี่เบิดนั่นแหละนี่เที่ยวซับต้นขายที่จะย้ายมาใหม่นี่แหละเจ้า นี่นี่ฮะ พุ่น
เออมีต้นหงบ่ใหญ่มา
ที่ต้นมะฮุงย้ายมาต้นเนาะส่วนนี้
อืมอันนั้นต้นยังนะมะกรูดเบิ่งมะนาว
ต้นมะนาว
เออ เครื่องปลูก
เครื่องปลูกอยู่นี่ต้นสีดา
เล็กๆน้อยๆพี่น้อง ครับเมื่อวานนี้เครื่องปลูกอยู่ อยู่บ้านนั่นนาคำน่ะหลายหลาย อันนี้ผู้เขียวพี่น้อง ผู้เขียวของแม่
ปลูกแต่บ่ได้เคี่ยวดอกพี่น้องเอ้ย เก็บไปให้แต่มีใหญ่เคี่ยว
ยังใส่ได้อยู่กอกเลย
ได้แล้ว พุดผู้อยู่เนาะ ลืมผู้กินไม่ได้
อิหยังในเหงาขี้เล็กนะ
ได้
ทุกคนพูดใหม่
นี่
ปลูกใหม่
ต้นหมกพริก
เออ
ต้นหมกพริกต้นเดียวเนี่ย เครื่องปลูกนะมีต้นหมกพริกอยู่แต่ต้นหมกพริกเสียเอาไปปลูกหน้าพี่น้อง
บางคู่กับบ่งามเนาะ
บ่งามผู้บ่งาม
คือผู้อยู่ผักคอเนอะเว้ยข้างใหญ่เลยพี่น้อง
โอ้ยผู้อันนี้นะนี่ปลูกยาก ผู้คำ
ต้นยังนะหัวหัวมันไผ่บ่
เพราะว่าไผ่
อืม หัวมันไผ่ก็งามเลยพี่น้อง หัวมันไผ่ก็มีแต่หัวใหญ่เลยพี่น้อง มีแต่ลำใหญ่
มันงามกับปานนี้ มีแต่เครื่องปลูกมากระถอกกระถิน <laughs> อยู่พี่กระต้นนึงมาปลูก ต้นมะฮุง
พี่พี่น้อยพี่ก็มีอีกของขวด
อันนี้บ่ได้มีหัวดอกปลูกมันนี่อยู่ที่ต้นมะนาว เขียวเลยดิ
อันนี้ต้นมันคือลำเขียวนั่นนี่วะ
ผิดพันธุ์ ต้นนี้ต้นนั้นก็บ่ทันใหญ่ บ่ได้ปลูก มีต้นมะฮุดอันนี้นะผักใบบ่หลายนี่บ่งกินใบครับใบปลูกใหม่บ่ทัน
เออใบมะกรูดนะต้นมะกรูด ต้นนั้นต้นมะนาว
แม่นต้นนี้ต้นมะนาว
ลำรอบเพื่อนพี่น้องอันนี้
นี่ก็ต้นกระถินต้นกระถินเนาะ
นั่นแหละพี่น้อง รอบๆเพื่อนมันสิมี ประมาณนี้แหละ หน้าเฮือนบ่แม่นรอบเพื่อน <coughs> รอบเพื่อนก็สิมีผู้ผู้เป็นเพื่อนของงัว
ของงัวอยู่ติดกับเหล้า
แล้วก็ รถ แล้วก็รถปุ๊บเอ รีโวส่วนโตว จอดอยู่กับเราแล้วพี่น้อง รีโวถอดตัวนี้ถอดหัวได้นะพี่น้อง นี่ดิ รีโวส่วนตัวถอดหัวได้